สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในขบวนรณรงค์ของเครือข่ายรัฐธรรมนูญประชาชนภาคอีสานนะครับ ก็ตอนนี้เป็นกิจกรรมเดินรณรงค์จากสถานีรถไฟไปสวนเรืองแสงนะครับ ตอนนี้เราเอาลำโพงมาส่งนะครับพูดได้เหรอเนี่ย พี่ถาเราได้
พี่อูเอาไว้ไหน
เอาไว้ไหนครับ งั้น เอาไว้ไหนครับหาที่เป็นลำโพงให้ด้วยครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สวนเรืองแสงเลยครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนเรืองแสงนะครับ ขอนแก่นอยู่ข้างเซ็นทรัลเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในงาน มหกรรมประชาชน เพื่อสิทธิมนุษยชน เพื่อประชาธิปไตยเพื่อรัฐธรรมนูญภาคอีสานนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่จัดโดยเครือข่ายภาคประชาชน สมัชชาคนจนมีเครือข่ายต่างๆนะครับ เราก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามกว่าๆนะครับ มีกิจกรรมตั้งแต่เช้าแล้ววันนี้ กิจกรรมเมื่อเช้านี้อยู่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็เขาก็เลยเดินขบวนมาที่นี่นะครับ ที่นี่ก็จะมีการออกบูธของเครือข่ายของกลุ่มต่างๆนะครับ อันนี้ก็สมัชชาคนจน อันนี้รณรงค์เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนะครับ อันนี้เป็นประวัติศาสตร์การต่อสู้ของคนอีสานนะครับ ส่วนมากส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง ทรัพยากรนะครับ แล้วก็มีเรื่องการเมืองด้วยนะครับ ในช่วง สิบปีที่ผ่านมานะครับ เสื้อแดงราษฎรต่างๆนะครับ แต่ว่านี่ครับ อันนี้ก็ เขาไล่ตั้งแต่ประวัติศาสตร์ ตั้งแต่กบฏผีบุญนะครับสองสี่สามห้า สอง สองสี่สี่สี่ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ประวัติศาสตร์ต่อสู้การต่อสู้ของคนอีสานนะครับ มาเรื่องทรัพยากรเขื่อนปากมูลนะครับ ก็มีหกตุลานะครับ อีสานก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเหมือนกันครับช่วงหกตุลาแล้วก็มาช่วงปีสี่เก้าห้าศูนย์ ห้าสองห้าสามนะครับห้าห้าหก ห้าเจ็ดห้าแปด จนถึงปัจจุบันนะครับสวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาหาครับ ครับ แล้วก็นี่ก็ช่วงเย็นก็จะมีเสวนา มีดนตรี มีบูธ มีอ่านคำประกาศ มี หลายครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้ก็พา ยืนดูเดินแนะนำเฉยๆนะครับ ร้อนเหมือนกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราพาไปดูบูธต่างๆกันนะครับคร่าวๆมีอะไรบ้างนะครับ
บ้าน
อันนี้มีอะไรบ้างบูธจากอันนี้นะครับจาก
แดน ไกล
Con for All นะครับ
ใครใครก็ลือ
วันนี้มีอะไรมาบ้างครับ
วันนี้
ว่า
มีแฟนมาครับ
มีบ่นอเขา
มีแฟนมาหนึ่ง
มีบ่นอปูปลา
มีอะไรมาอีกครับ
มีแฟนเอาของมาขายครับ
มีผีเสื้อไปมามา
แฟนเอาของมาขายนะครับ เป็นของที่ระลึกนะครับ
บ้านนอกคอกนา
บูธจากไอโลค่ะ
อยู่ใน
บูธจากไอรอนะครับ
ป่าดอน
มี เอาไงดีเอามีแผ่นพับใหม่นี่ให้อวด
นี่แผ่นพับใหม่
ปัญหารัฐธรรมนูญหกสิบมีอะไรบ้างนะคะ
มีบ่นอเป็นคนอีสานมีแนวอยากแนวกินกินหลายบ่นอ
ว่าสิทธิเสรีภาพเนี่ยเราอยู่ภายใต้
แว่นตาของชาวที่อยู่ต่างภูมิภาคครับมองเราส่วนใหญ่เป็น
ความมั่นคงของรัฐแล้วก็ความสงบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีด้านอื่นๆอีกมากมายว่าสิทธิเลือกตั้งนี่หายไปอะไรอย่างนี้
ได้ เดี๋ยวเอาไปให้ดูกันนะครับ
ของฟรีอันนี้มาหยิบที่นี่ได้
ได้ครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์เยอะแยะเต็มหมดมีเสื้อด้วยนะครับ
ใช่แล้ว มีเสื้อด้วย
ขอบคุณมากครับ
คนบ้านนอก
อันนี้ของพิพิธภัณฑ์สามัญชนนะครับ ก็เอาอันนี้เอามาโชว์ใช่ไหมครับ ครับ โอเคนะครับ ก็พิพิธภัณฑ์สามัญชนก็เป็นเป็นหน่วยเป็นกลุ่มที่พยายามรวบรวมประวัติศาสตร์ การเคลื่อนไหวของประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก็บเสื้อ เก็บป้าย เก็บหนังสือพิมพ์ เก็บ เก็บอะไรอีกครับ อันที่แปลกที่สุดที่เคยเก็บมามีอะไร เจออะไรมาบ้าง
อะไรอะไรนะ
อันที่แปลกที่สุดที่เคยเก็บแล้ว
มีชามต่อต้านคอมมิวนิสต์ชามพรอพากันดา
ครับ อ๋อ
ข้อความจงกำจัดคอมมิวนิสต์ให้หมดจากแผ่นดินไทยอะไรประมาณนี้
อ๋อครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับอุ้ยโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยนี่ของแท้เลยไหมเนี่ย
อะ
ของแท้เลยไหมเนี่ย
ไปขุดมาเองไม่ใช่
ไปขุดมาหรือเปล่า
จำลองจำลอง
โอเคครับ สวัสดีครับแม่ เดี๋ยวเอาหมวกมาให้ครับ โอเคครับ นี่พอพากันเดอร์ อันนี้จากสมัชชาคนจนอีกเหมือนกัน รับเขียนกวี นี่สมาคมนักกฎหมายสิทธิ์นะครับ สมาคมผู้บริโภค กลุ่มทอผ้าต้านเมืองแร่นะครับ bye bye นะครับ เดี๋ยวมาครับ โฮมโอกาสนะครับนี่พี่น้องคนไร้บ้านนะครับ อันนี้อีกอย่างวะ นี่กรรมการสิทธิ์นะครับ มาด้วยวันนี้ โอเค ก็ให้ดูบรรยากาศประมาณนี้ก่อนครับสำหรับตอนนี้ นี่เป็นเครือข่ายกวีสามัญสำนึก
ครับกวีสามัญสำนึกนะครับวันนี้มาสามคนครับพี่น้อง
นะ มาสามคน
อ่าผมเมฆเครื่องฟ้าเนาะครับวานเข่าพันเมล็ดพันกอขอวานเข่าพันเมล็ดพันกอขอ ให้แตกนอเป็นม่อนสเตอล่าให้ใบดังๆคือหมาอีดางสิได้คุ้มค่าจ้างเขาไถหน้าเอาหมาอีดางไปแห่นางแมวเอาหมาอีดางไปแห่นางแมวแห่แล้วกลับบ้านหาอยากหาเลี้ยแบบเสียหมาฝนมือนี่คือสิบ่ตกดอกแถวฝนหลวงมือนี่คือสิบ่ตกดอกเถาหลวงเพิ่นว่าบ่คุ้มค่าเขาบ่มีราคาเพิ่นว่าบ่คุ้มค่าเขาบ่มีราคาจกแบงค์ร้อยในกระเป๋านี่มีอยู่สองใบพี่น้องจกแบงค์ร้อยในกระเป๋ามีอยู่สองใบสีกันให้มันได้หลายๆใบนะนะเฮ็ดหน้าเฮ็ดมาตะปูญาตายายบ่รวยเหลือใจหลายเรียกให้เทวดาอันนี้ก็ตรงตัวพี่น้องขอบคุณครับ
ขณะนี้เวลาห้าโมงครึ่งนะครับ ผมครับอยากเลือกตั้งผู้ว่าอยากเลือกตั้งฮอดผู้พิพากษาผุดเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปราศัยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะมีดนตรีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกับคนจัดงานนะครับเป็นยังไงนะครับงานมื้อนี้
เจ็ดเรื่องนะครับทั้งเจ็ดเรื่องที่พี่น้อง
ครับ
ดีบ่
เว้าสู่พี่น้องฟังนี่เป็น
ดีครับพี่น้องมาหลายดีครับดีดี
ครับ
เรื่องสำคัญ
มากเลยครับอ่า
ที่จำเป็น
ก็ถือว่า
อ่าตามคาดตามคาดหมายอยากให้พี่น้องได้มาแสดงออกเรื่องรัฐธรรมนูญแล้วก็
ที่พวกเขาต้องร่วมกัน เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับนะครับก่อนที่ไปเริ่มเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
เป็นวันสิทธิมนุษยชนนำครับ แสดงออกว่าคนอีสานเฮาก็คักแน่เด้อบ่ต้องไป
ครับ
ขออนุญาต
ชุมนุมอยู่กรุงเทพก็ได้ครับ
คนอีสานเขาก็อยากได้รัฐธรรมนูญด้วยกันนะครับ
ประชาสัมพันธ์นะครับเรื่อง
แม่นครับผมแม่นครับ
เข่าใหม่นะครับ
โอเคขอบคุณหลายๆครับ
ทั้งพอนะครับ
ครับผมครับ
เสียงดังเนาะพูด
พี่น้องผู้ใด
ครับ
หลายว่าไดครับ
ถ้าจะกินข้าวแรง
ครับ
ครับผม
เด้อนะครับอยู่ข้างหลังนะครับอยู่ข้างหลังเวทีนะครับอันนี้มีเข่าบริการพี่น้องนะครับอันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
นี่ นี่คือ มหกรรมประชาชน สิทธิรัฐธรรมนูญและชีวิตของคนอีสานนะครับ นี่
พี่น้องหลายๆเครือข่ายสิบสาม
บรรยากาศ
สิบสี่เครือข่ายที่มามื้อนี้เข้ามาหาพี่น้องนะครับเข้ามาหาพี่น้องด้านหน้าเวทีอย่างหน่อยก็เป็นการกระจายอำนาจให้ยุ่งจอผู้นั้นจอผู้นี้กระจายกระจายเลือดไปให้ยุ่งอยู่สวนเรื่องแสงอยู่หม่องนี้นะครับ
หาโมงครึ่งตอนนี้นะครับ มึงขึ้นพูดด้วยเหรอ
เคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังเฮานะคะ
ถูกต้องครับ
มึงพูดเรื่องอะไร
สำหรับผู้มักม่วนนะครับ
พูดเรื่องการศึกษา
เห็นพินนะครับเห็นพินบอเห็นแค้นบอนะครับตอนนี้
การศึกษา อะไรกับการศึกษาเรื่องอะไรของการศึกษา
ก็มีสามประเด็นประเด็นทางเศรษฐกิจประเด็นทางการเมืองแล้วก็ประเด็นใน
สำหรับสายจวดนะครับสำหรับ สายจวด
ทางบุคลากรครู
มาตรงเดิน
สรุปสรุปเลยสรุป
กลาง
สรุป
สั้นๆ
เวทีเลยนะครับเขาจะซื้อเขาจะม่วนได้แบบนี้ครับ
ก็คือ ให้เด็กมีส่วนร่วมในการออกกฎโรงเรียน บุคลากร
เศร้าเช็คมันบอทุกคน
เอ่อทำหน้าที่สอนอย่างเดียวแล้วก็
ไหนขอเสียงสายจวดนะคะ
ให้โรงเรียนเสมอภาคไม่เหลื่อมล้ำ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้นเคยพูดแล้วครั้งหนึ่ง
ไหนไผที่ออกมาหนาเวทีส่งเสียงนะคะ
อ่า แนะนำตัวเลยครับ
ชื่อสิงห์บุรพักษ์ครับ
คอยได้ยินแต่เสียงทางนี้นะ
อยู่
อยู่พรรคไหนครับ
อยู่ อยู่เคเคโวย
สิออกมาน้ำเขา
เราอยู่กับวงสามัญชนแล้วนะครับ สามัญชนอีสานเนี่ยวะน้องมาจากไหนนี่น้องมาจากกรุงเทพโอเคว่าเป็นอย่างสามัญชนอีสานก็ได้ว่ามีปัญหา อ่าแนะนำตัวหน่อยครับและชื่อ
ชื่อ ชื่ออาร์มครับมือเบสครับ
ตำแหน่งอะไรครับ
มือเบสครับ
มือเบส
หมื่นมือกลองครับ
มือมือกลอง
กล้ากีตาร์ครับ
ก้ากีตาร์ ไรก้าเหรอ
ต้นกล้าครับ
อะไรนะ ต้นกล้าอ๋อต้นกล้า
ครับ
ศาลาตรงไหนวะ
จวบ สายสูบนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ทีมงานนี้จะไปบรรเลงที่ People Brewery ต่อจากงานนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะเล่นที่นี่ก่อนนะครับ นี่เป็น backup ออกงานมากี่ครั้งแล้วครับ ครั้งแรก
กับวงสามัญชนประมาณสองครั้ง
อ่าใช่ สองครั้งแล้ว ครั้งนี้ครั้งที่สามครั้งนี้ครั้งที่สอง
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวติดตามผลงานน้องๆกันครับ อันนี้แนะนำตัวหน่อยครับตำแหน่งนะครับ
มือพินครับใบไผ่ครับ
ใบไผ่มือพินนะครับ
ใบไผ่ปิดถนนครับ
ครับผมเดี๋ยวเจอกันกับวงสามัญชนนะครับ
เต็มที่ครับ เต็มที่ครับม่วน
เต็มที่มันม่วนเติมหรือยังครับ
ๆยังครับ
โอเคปะ
หรือครูเนี่ยที่อยู่ที่ธุรกันดารครับ ก็ได้ค่า เสี่ยงภัยค่าธุรกันดารน้อยเกินสมควรครับ ผมจึงเสนอว่าอยากให้คุณครูเนี่ยมีภาระหน้าที่ สำหรับการสอนที่เสริมเสริมสร้างบุคลิกภาพเด็กโดยตรงเท่านั้น แล้วก็ให้ครูเนี่ยมีรายได้ที่เหมาะสม เมื่อว่าอยู่ในที่ธุรกันดารหรือพื้นที่เสี่ยงภัยครับ
ดีบ่ล่ะสามสิบเจ็ดปีแล้วข่อยยังมาเดินตะเวนหาซุ่มนมอยู่นี่ จบบ่ล่ะพี่น้องข่อยตนสองพันกว่าครอบครัว ข่อยก็เลยมีมีหมู่มีพวกขึ้นมาฉะนั้นในการจัดน้ำนี่อันจัดการน้ำต่อไปนี่ข่อยบ่ให้เขาจัดแล้วกำลังสิมีแผนสิสร้างเขื่อนภูง่อยขึ้นมาอีกแล้วตายอีกแล้วข่อยหันซ้ำสองบ่บ่ได้สร้างในประเทศไทยซ้ำบัดนี่ไปสร้างอยู่ลาวหนักกว่าเก่ากฎหมายลาวเฮาเข้าบ่ถึงก็เลยผ่านทางสหประชาชาติผ่านทางอ่าทางกระทรวงต่างประเทศน้องไปยื่นหนังสือแล้วเพื่อให้เขายับยั้งว่าให้มีการเฮ็ด อี ไอ เอ ใหม่เพราะว่าเจ้าเฮ็ดที่ผ่านมาเจ้าเฮ็ดจะฟังลาวเจ้าบ่เฮ็ดฟังไทยเนาะอันนี้คือผลที่มันตามมาฉะนั้นสิเว้าสั้นๆให้พี่น้องฟังว่าถ้าเฮาจัดการเองเดี๋ยวนี้กำลังออกแผนออกตั้งแต่ปากมูลมาแต่โค้งมาเนาะจนฮอดสุดท้ายพี่ละเมืองอุบล
ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ แอมเนสตี้นะครับประเทศไทยนะครับก็วันนี้มีกิจกรรม คิดถึงพี่ครับผมคิดถึงพี่เฉยๆนี่นะครับก็ มามีการลงชื่อนะครับเพื่อรณรงค์ให้ปล่อยนักโทษการเมืองนะครับแล้วก็มีการ เขียนจดหมายถึงพี่อานนท์นะครับพี่ชายของเราก็อย่าลืมพี่ของเรานะครับ
เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ขอให้ทุกทุกดวงวิญญาณ ที่ข้างทัพเทวดา ฉุดฟ้าให้ร่วงลงมา บนพื้นดิน ใจลุกพันสัมพันธ์จะแผ่นดินขึ้นสู่ฟ้าจะทิ้งความความเป็นดีสองมือและสองเท้าที่สดไฟจะตี ไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่เป็นแค่คนธรรมดาไม่ได้รวยล้นฟ้าแต่น้ำใจยิ่งใหญ่
เสียงเพลงบรรเลงเธอต้องกลับไปเรียกไพรพล มันคือส่วนทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา
แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่หนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้น ภายใต้รัฐบาลทหารจอมพลสฤษดิ์ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวิถีเกษตรกรรมบนผืนดินของคนอีสานขนาดใหญ่
เรื่อง ให้ประหารนายครองจันทวงศ์ โดยมีการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ เป็นอันตรายต่อราชบัลลังก์ ให้ประหารในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่ ข้าพเจ้าจะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ลงชื่อจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์
สว่างแดนนี้เป็นปี
ไปแล้วครับ วงสเลเตกลับบ้านแล้ว ขอบคุณไอ้พงขอบคุณทุกคนหลายๆครับมื่อนี้ จากลานะครับ ขอบคุณพี่น้องวงสเลเต วงสามัญช่วย นะครับ อุบลมาดิเป้าหมายปลายทาง ต้นกล้าเป็นยังไงบ้าง มาเป็น backup วงสามัญชน ขอทางว่าไงว่าจะเป็นต่อไปไหม
ก็มาเล่นได้ครับ ถ้าว่างก็มาครับ
ไปได้เลยใช่ไหม
ก็มาได้ใช่ครับ
ถ้าจะมีทัวร์มีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูหาให้ได้ไหม
ถามพี่แก้วไม่รู้ครับ
อ่าเอ็งเป็นน้องไอ้เล้งใช่ไหม
ใครนะครับ
ไอ้เล้งไอ้
ผมไม่ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักเหรอไอ้เล้งอ่ะมันเป็นมือกลองวงสามัญชน
อ๋อ
ที่ที่เคยมา backup อย่างไงแหละ มันอยู่วงฮาร์ดบอยรู้จักไหม
อ่าฮะอ่าฮะผมผมรู้จักครับ
เออไอไอเฮียเล้งอ่ะ
อ่าผมรู้จักแต่เขาไม่รู้จักผมครับ
อ่าไม่เป็นไรแต่ว่าหน้ามึงเหมือนมันมาก
อ่าครับผม
เอออยากถามว่ามึงเป็นไงบ้างมาเป็น backup วงสามัญชน
โอ้มันครับพี่ ขอนแก่นเมามากครับ
อ่า แล้วจะเป็นต่อไปไหม
ได้ได้ได้เสมอครับ
จริงเปล่าโอเคเดี๋ยวกูหางานให้ฮะน่ะ
ครับผม
ถ้าแบบมีงานไปทัวร์อะไรไหมในอีสานนี่ไปไหวไหม
โอ้ไหวสบายครับ
โอเค มือกลองใช่ไหมเราโอเค โอเคได้กีตาร์ได้กลองแล้วอันนี้มือเบสมือเบส มือเบสมึงชื่ออะไรนะ
ชื่ออาร์มครับพี่
ฮาม
อาร์มอาร์มอาร์ม
อาร์ม
อาร์มแขนอาร์มแขน
อาร์มแขนเป็นไงบ้างัมาทัวร์กับวงสามัญชน
คร บ ค่อนข้างที่จะโอเคครับพี่สนุกมากครับ
แล้วจะไปต่อไหมแล้วจะเป็น backup ต่อไหม
ลุยครับพี่
ชอบใช่ไหมโอเคไหมกับวงนี้โอเคไหมโอเคโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพี่จะหา งานหาอะไรให้มาทัวร์กัน
โอเคพี่พี่มาฟรีด้วยนะรบกวนด้วยนะพี่
ให้กูมาทำอะไรวะ
เฮ้ย
ฟีดฟีด ให้ร้องให้เต้นให้เล่นให้รำแล้วแต่
เออเต้นได้เต้นได้แต่ร้องไม่ได้
เฮ้ย ลุย
โอเค
มาพี่
โอเคนะครับ นี่คือ รุ่นใหม่ของสามัญชน จริงๆอ่ะพี่พี่หวังงี้แหละ คือวงสามัญชนแม่งไม่ต้องแบบมึงแบกกันไปทุกคนอ่ะ คืออยู่ไหนก็มีแบบ backup แบบพวกเองอ่ะ เออ มาจากกรุงเทพใช่ไหม เนี่ยยังเสียใจอยู่ จริงๆมันควรมี backup อยู่อีสาน ใช่ไหมเอออะไรเงี้ย บทเพลงของการเคลื่อนไหวของอะไรแบบเนี้ยมันต้องแบบอยู่ทุกที่ดิวะ ขออนุญาตขอบคุณ ขออนุญาตขอบคุณ